สวัสดีครับ เช้านี้มาวิ่ง ช่องบ่าวอดุลย์คนอุดร Channel ครับผม ยินดีต้อนรับพ่อแม่สู่ผู้สู่คน วันนี้ออกกำลังกายอีกแล้วครับ ไป มื้อนี้อยู่ไส อยู่หนองประจักษ์ครับ เหมือนเดิม ริมหนองประจักษ์ 3 กิโล ได้แล้วรอบหนึ่งแล้วครับ รอบที่สองได้มาอัดคลิปกับพ่อกับแม่เนาะ พี่ๆ น้องๆ เฮา การออกกำลังกายก็เฮ็ดให้สุขภาพดีตอนเช้า แต่ว่าถ้าแล่นตอนเช้านี่น้ำหนักบ่ค่อยลงเลยพี่น้อง น้ำหนักบ่ค่อยลง ต้องเป็นตอนแลงๆ ครับ แต่ตอนแลงนี่น้ำหนักลงดี ตอนเช้าสิได้เรื่องสดชื่นครับ มันรู้สึกว่าเฟรช รู้สึกว่าสดชื่นอยู่ตลอดเวลา มันทำบ้านเฮากะออกกำลังกายก็ไปไฮ่ไปนาเนาะ เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวน เฮ็ดก๊อกๆ แก๊กๆ นำเฮือนก็คือการออกกำลังกาย เอาให้มันได้เหงื่อครับ เอา เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศทางหน้า หนองประจักษ์ก็สิประมาณ 3 กิโลครับพี่น้อง 3 กิโล ค่ะ หนองสิมที่เคยไปทุกเช้าทุกแลง ประมาณกิโลกว่าๆ อากาศดีครับพี่น้อง ฟ้าสปลอดโปร่ง อย่าลืมออกกำลังกายเพื่อสุขภาพครับ ถ้าแม่นพ่อๆ แม่ๆ อีหล่าน้อยอยู่บ้านเนาะ กะเฮ็ดก๊อกๆ แก๊กๆ นำไฮ่นำนา นำฮั้วนำสวน ก็ถือว่าออกกำลังกายเนาะ ถือว่าออกกำลังกาย ไป วิ่ง มื้อแลงสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่ชัยภูมิครับ อำเภอภูเขียว พี่น้องทางภูเขียวเด้อ ไปให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพง อากาศดีครับ หนองประจักษ์สิแบ่งเป็นสองเลนเลยครับ เลนจักรยานกับเลนคนวิ่งนะครับ ร่มรื่น แดดเริ่มออกครับพี่น้อง ใกล้ออกพรรษาแล้วพี่น้อง ใกล้ออกพรรษาแล้ว ดูแลสุขภาพเด้อ ออกพรรษาแล้วเป็นหยังละบ่าวอดุลย์ว่าซั่น โอ้ย งานแล้วเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> บุญบ้านนั่นบุญบ้านนี่แล้วบาด หมอลำดนตรี ถ้าเป็นมุมนี้จะเป็นเส้นตรงครับพี่น้อง บัดเส้นตรง แต่ว่าใกล้ถนน เสียงอาจสิดังจักหน่อยเด้อ โซนนี้สิติดถนนครับพี่น้อง มองจากมุมนี้ก็จะเป็นโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี อากาศดีครับเช้านี้ ปลอดโปร่งแต่บ่ค่อยมีลมครับ บ่มีลมแต่ก็เย็นอยู่ เย็นๆ แต่บ่ทันได้หนาวเด้อพี่น้องเด้อ มาครับ มาแล่นนำกันครับ มาแล่นนำกัน ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ ย้อนแสงจักหน่อย ไป วิ่ง แล่นบ่เร็วเด้อพี่น้อง จ็อกกิ้ง จ็อกกิ้ง อากาศดีมากครับ ตอนเช้า หนองประจักษ์ เอ๊ะ แต่น้ำคือลดหลายเนาะ สงสัยเพิ่นปล่อยน้ำออก ย้อนแสงเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> มืดจักหน่อย มื้อแลงมีกลุ่มปิดบ่พี่น้อง สาวน้อยเพชรบ้านแพง อุ๋งอิ๋งคือแรงบันดาลใจ การที่มาแล่นนี่ครับพี่น้อง ตั้งแต่พุ้นละ ช่วงปิดฤดูกาลเนาะ อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ไปแล่นก็แม่หน่อย กับอาแอลเพิ่น กับพ่ออาชิตะเนาะ โอ้ ออกกำลังกาย ถือว่าอุ๋งอิ๋งเป็นแรงบันดาลใจอย่างหนึ่งเลยครับ สุขภาพดี ชวนกันสุขภาพดีเนาะพี่น้องเนาะ FC แฟนคลับสาวน้อย FC แฟนคลับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง สู้ครับ ว่านี่หล่าน้อยกะไปรีวิวสินค้าเนาะ ได้มาตัวหนึ่งพี่น้อง จักสิใส่เป็นบ่ใส่เป็น ซื้อมาก่อน <laughs> ซื้อมาไว้ก่อน อุดหนุนลูกหลาน บ่มี <laughs> บ่ได้เอาไม้กันสั่นมา เป็นสั่นๆ จังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจกัน กดไลค์กดแชร์ครับ เอา คลิปนี้บ่าวดุลไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้อง สุขภาพดีแข็งแรง สู่ผู้สู่คน ฮักแพงเลยครับเด้อ พ้อกันครับ